B ครับ
อืมไอก็ให้ B เหมือนกัน ตัวแรกของเรานะครับ Lyo Hair Tonic Anti Hair Loss ห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้เขาเคลมว่าช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็เสริมรากผมให้แข็งแรง โดยการใช้สารสกัดธรรมชาติ เจ็ด ชนิดนะครับ ซึ่งอิงได้ดูส่วนผสมแล้ว บางตัวก็คิดว่ามีวิจัยสนับสนุนจริง แต่ว่าบางตัวก็ไม่มีงานวิจัยสนับสนุนเช่นกัน อ่ะเริ่มจากตัวที่อิงไม่ค่อยชอบก่อนละกัน อย่างเช่น Aloe Vera แล้วก็ตัวสารสกัดจากใบหม่อนนะครับ อิงรู้สึกว่า สอง ตัวนี้เรามีงานวิจัยสนับสนุนเยอะในแง่ของการช่วยปลอบประโลมผิว แต่ส่วนตัวก็ยังไม่ได้เจองานวิจัยที่ชี้ว่ามันสามารถช่วยลดผมร่วงได้โดยตรง แล้วก็สารสกัดจากอัญชันภูมิปัญญาไทยที่ช่วยให้ผมดกผมหนามาตั้งแต่สมัยอเจ้าแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มีงานวิจัยคุณภาพสนับสนุนในแง่ของการช่วยลดผมร่วงน้อยมากถึงแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำหลักๆเลยจะมีแค่ anecdotal evidence นะครับ หรือว่าการเล่าแบบบอกต่อรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกันเลยน้ำมันหอมระเหยจาก tea tree oil ในนี้เนี่ยเราก็มีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ แต่ว่าก็ไม่มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยลดผมร่วงได้เช่นกัน
แล้วถ้าอย่างนั้นมันมีสารสกัดธรรมชาติอันไหนที่มันดีบ้างอะ
มี สอง ตัวที่ชอบก็คือถั่วลันเตาแล้วก็โสม ถั่วลันเตาตัวนี้ชื่อทางการค้าของเขาชื่อว่า Anagain มาจากบริษัท Mibelle Group เป็นบริษัทขายสารเคมีที่แบบดังมากแล้วก็ดีมากๆ คือตัวนี้มีงานวิจัยจากบริษัทที่ชี้ว่าสามารถช่วยให้ผมหนาขึ้นได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์หลังจากใช้ สาม เดือน
แต่มันก็เป็นแค่งานวิจัยของบริษัทปะ
ใช่ก็คือเป็นแค่งานวิจัยจากบริษัทขายสารเอง แต่ว่ามันก็ชี้ไปในทิศทางที่ดี แล้วก็บริษัทก็เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือในมุมมองของอิง และโสมอิงก็ชอบเพราะว่าเป็นสารที่ทางเกาหลีเขาวิจัยเยอะมาก ก็คือมีวิจัยที่ทำบนหนูทดลอง ชี้ว่าสามารถทำให้หนูเนี่ยขนฟูขึ้นได้ แล้วก็มีวิจัยแบบ in vivo ด้วยที่ชี้ว่าสามารถช่วยทำให้ผมเนี่ยร่วงได้น้อยลง
เกณฑ์ต่อไปก็คือเนื้อสัมผัสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลองฉีดออกมาให้ดู
ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเป็นสีขาวขุ่นๆนะครับ อิงได้ลองใช้มาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แล้ว ซึ่งปกติเนี่ยต้องบอกว่าอิงเป็นคนที่หนังศีรษะมันมาก คือใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เนื้อมันๆไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้นนะผมจะฟีบแล้วก็ผมจะมันมาก แต่ตัวนี้อิงว่ามันซึมค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็สบายหนังศีรษะมากเลยอ่ะแล้วความเหมาะสมสำหรับหนังศีรษะแพ้ง่ายอยู่คิดว่าเป็นไงบ้าง
คือมันมีกลิ่นน้ำหอมเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก แล้วส่วนตัวไอมองว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ช่วยบำรุงรากผม หรือว่าช่วยหนังศีรษะเส้นผมเนี่ย มันไม่ควรที่จะมีน้ำหอม เพราะว่าหนึ่งในปัญหาของอาการผมร่วงผมบางของคนไข้เนี่ยก็คือการแพ้หรืออาการอักเสบของหนังศีรษะที่เกิดจากน้ำหอม
แต่ถ้าใครใช้แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไร สุดท้ายความคุ้มค่า ขวดนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ สามสิบมิลลิลิตร ยูคิดว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้แพงนะ
ปกติสาร active ingredient จากบริษัท Mibelle Group เนี่ยค่อนข้างแพงมาก ๆ อยู่แล้วด้วย ถ้าเกิดเขาใส่ถึงเปอร์เซ็นต์ที่ทางบริษัทแนะนำนะ ซึ่งก็คือ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้นะเองว่า อ่ะถ้าอย่างนั้นโดยรวมตัวนี้อยู่ให้อยู่ใน tier อะไรดี
B ครับ
อืมไอก็ให้ B เหมือนกัน